กิจกรรมประจำ patch สามจุดหนึ่ง บทเพลงสั่นไหวในใบแก้ว พาทุกคนมาปล่อยตัวปล่อยใจสบายสบายที่เมืองมอนสแตดครับ ล่าหมูป่าล่อนเวหาร้านค้าการกุศล รับเฟอร์นิเจอร์มากมาย ของรางวัลเป็นเพชรแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์มากมาย แถมอาวุธสี่ดาวฟรีด้วยครับ ทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผม กับนี่เลยกิจกรรมประจำ patch ครับ บทสั่นไหวในใบแก้ว โดยกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบแปด วันด้วยกันนะครับ และเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี rank ประจนภัย ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป และทำ quest เนื้อเรื่องของ Mondstadt เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อเรื่องกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ตอนนี้เขา reset แพ็คคูณสองแล้วนะครับ เขาจัดโปรโมชั่นด้วย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เติมคูณสองทุกแพ็คอย่าลืมไปเติมกับเขานะครับกลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเรื่องราวของเทศกาลได้เลยครับผม quest เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สาม ฉากนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฉากที่หนึ่งเลยครับ ในตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็มาคุยกับคุณแคทเธอรีนของเมืองมอนสแตดครับ เราก็ได้คุยกันว่าเมืองมอนสแตดนะครับใกล้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะนำไปสู่ฤดูการหมักไวน์ต่อไปด้วยครับ จากนั้นเราก็หันไปเห็นทหารในเมืองเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ แล้วเคยะก็เดินเข้ามาครับ แล้วก็อธิบายให้เราฟังว่าเนี่ยเรามีจดหมายจาก Grand Master วาก้าครับผม พวกเราอัศวินเนี่ยก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ มีคนนำสารมาด้วย เราก็เลยไปตามเรื่องกันต่อครับ พอเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการนะครับ เราก็เจอกับเหล่าอัศวินมากมายเลย มารอฟังจดหมายของคุณวาก้าครับ และลิซ่าเนี่ยก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วยครับ แล้วก็แนะนำให้เรารู้จักกับผู้นำสารในครั้งนี้ครับ กับมิกะนั่นเองครับผม หนึ่งในตัวละครใหม่ของเราเนาะ เขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สำรวจในทีมของยูล่าด้วยนะครับ แล้วมิกะเนี่ยก็มีพรสวรรค์เรื่องของการตรวจสอบพื้นที่มากๆเลย ซึ่งในจดหมายเนี่ยมิกะก็ได้แบบล้อเลียนเสียงคุณวาก้าไว้นิดนึงนะครับว่าคณะกองสำรวจปลอดภัยดีนะทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางตอนเหนือของเทแวต เป้าหมายของพวกเราคือ ความลับอันตรายบางอย่างจากอดีตการนะเด็กๆ และในการเดินทางครั้งนี้เราได้เจอกับเดอะกัปตันหัวหน้าของฟาตุยด้วย หมอนั่นเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาเลยแล้วก็ดูแข็งแกร่งมาก ฉันว่าเขาสามารถใช้สีเทียนของคลีแทงทะลุแกนกลางรูปทรงดวงตาของรูนการ์ดได้เลย ลองทำดูสิทุกคน แล้วไอ้เจ้าเดอะกัปตันเนี่ยก็ได้สั่งการเคลื่อนพลไปที่นัดลานด้วยนะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เทพแห่งลมเนี่ยคุ้มครองมอนสแตดนะ เสียดายจังเลยไม่ได้กลับไปกินไวน์ในเทศกาลบ่มไวน์ในครั้งนี้นะปอลอ ถ้าถามว่าฉันกับเจ้าเดอะกัปตันใครเก่งกว่า ฉันเป็นถึง Grand Master เลยทีเดียวนะ แค่กองอัศวินของเราก็มีหัวหน้าไปแล้วสิบคนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าก็คือแอบเกรียนนิดนึงนะครับ เกรียนตั้งแต่วาก้าแล้วก็เกรียนตั้งแต่มิกะในการล้อเลียนเสียงเลยนะครับผม ยังไม่จบครับ พอพลิกหลังจดหมายมาเนี่ยก็มาเจอกับปลอสองกระดาษเนี่ยมันเขียนไม่พอเขียนตรงนี้ละกัน ถึงลิซ่า แล้วจากนั้นครับจีนก็เบรกเอาไว้ก่อนครับผมก็บอกว่าถ้ามันเป็นจดหมายถึงลิซ่าเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันส่วนตัวละกัน แล้วก็เป็นการจบการอ่านจดหมายในครั้งนี้ครับ จากนั้นเราก็เข้ามาคุยกับมิกะครับ มิกะก็ดูแบบขี้กลัวขี้กลัวนิดนึงครับ ดูทำตัวไม่ค่อยถูกเวลาเจอกับคนแปลกหน้าครับผม เคยะก็แนะนำให้เรารู้จักกับเรานะครับผม จากนั้นมิกะก็ทำตัวไม่ถูกแล้วก็บอกเออจะต้องไปรายงานตัวกับยูล่าแล้วเอาไปดีกว่า แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ห้องทำงานของจีนครับผม แล้วจีนเนี่ยก็ได้เล่าเกี่ยวกับเทศกาลในครั้งนี้ให้เราฟังครับกับ Violet Fest เทศกาลเก่าแก่นะครับ ตำนานเนี่ยเล่าว่าการหมักไวน์เนี่ยแล้วมันจะมีกลิ่นหอมครับ จะนำพาเทพแห่งลมเนี่ยกลับมาที่เมืองมอนสแตดครับ แล้วก็นอกจากนี้เทศกาลนี้ยังเป็นเทศกาลที่อวยพรสู่ทุกคนด้วย แล้วก็นำพาทุกคนเนี่ยให้หวนนึกถึงบ้านเกิดด้วยครับ และกิจกรรมในปีนี้เนี่ยจะมีการจัดที่สปริงวาวครับ มีการจัดตลาดไวน์แบบดั้งเดิมเกิดขึ้นด้วยครับ แล้วก็มีการขายของมากมายเลย แล้วก็ยังมีการจัดร้านการกุศลระดมทุนเพื่อผู้สูงอายุด้วยครับ จากนั้นครับเราก็มาคุยกับลิซ่าต่อครับ ลิซ่าเนี่ยได้อ่านจดหมายของวาก้าจบแล้ว ซึ่งในจดหมายเนี่ยวาก้าฝากให้เราเนี่ยบอกเลเซอร์ถึงเรื่องเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเขาครับ ซึ่งที่เราและหลายๆคนรู้เนี่ยก็รู้เพียงแค่ว่าเลเซอร์เนี่ยถูกเลี้ยงมาโดยหมาป่าครับ แต่จริงๆเขามีพ่อแม่นะ แล้วพ่อแม่ของเขาเนี่ยฝากกล่องไม้ใบหนึ่งเอาไว้ให้เขาครับ และตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว แต่การที่จะไปบอกเลเซอร์ถึงพ่อแม่เลยก็เป็นกังวลอยู่นะ เราก็เลยรับหน้าที่ครับ ไปคุยกับเลเซอร์ก่อน ไปลองตะล่อมตะล่อมกันก่อน แล้วเราก็ออกเดินทางกันครับ พอเราออกจากเมืองมอนสแตดมาหาเลเซอร์นะครับ เราก็มาเจอกับดักอันนึง แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้องใช้จิตสัมผัสพลาดเพื่อตามหาเลเซอร์ครับ จากนั้นเราก็มาเจอเลเซอร์ที่กำลังคุยกับคุณดาฟอยู่ครับ เลเซอร์เนี่ยก็เริ่มมาสุงสิงกับคนมากขึ้นครับ ในรอบนี้เขามาช่วยวางกับดักนั่นเองครับผม จากนั้นเราก็เลยเข้าเรื่องคุณพ่อของเลเซอร์ให้เลเซอร์ฟังเลย เลเซอร์ก็ดูกังวลมากๆเลยครับ ซึ่งคุณดาฟเนี่ยก็เป็นห่วงเหมือนกันนะกับเรื่องเหตุการณ์นี้ จากนั้นเราก็ถามเลเซอร์ครับว่าไว้ใจวาก้าไหม เลเซอร์ก็บอกว่าไว้ใจ เออ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะอยู่ข้างเลเซอร์นะ เลเซอร์ก็เลยมั่นใจขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็พาเลเซอร์กลับไปหาอาจารย์ของเขาหรือว่าไปหาลิซ่านั่นเองครับ จากนั้นเราก็พาเลเซอร์เนี่ยกลับมาหาลิซ่านะครับ แล้วก็มาที่กล่องไม้ที่พ่อกับแม่เลเซอร์เนี่ยฝากเอาไว้ครับ ลิซ่าก็บอกว่าให้เปิดเอาเองเลย พอเปิดกล่องออกมานะครับ ก็เจอกับของเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้มีจดหมายไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่เลเซอร์บอกเลเซอร์เนี่ยได้กลิ่นครับ กลิ่นที่เขาคุ้นเคยในอดีตครับ ก็คือกลิ่นของพ่อแม่เขานั่นเอง แล้วเราก็ไปสะดุดกับไวน์อยู่ขวดนึงครับ ที่มีป้ายแปะอยู่ที่เขียนว่าไวน์ Thousand Winds ครับ แล้วลิซ่าเนี่ยก็เล่าว่าไวน์ชนิดนี้เป็นไวน์ชนิดแรกของเมืองมอนสแตดเลย ก็เลยบอกให้เลเซอร์เนี่ยลองเปิดฝาขวดดมดู เลเซอร์ก็ดมแล้วก็บอกว่าอืมไม่เข้าใจอะทำยังไงดี ลิซ่าก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปถามจากคนที่มาร่วมงานในเทศกาลไวน์ในครั้งนี้สิ หลังจากนั้นเราก็รออีกสองวันครับให้ถึงวันเทศกาลจีนเนี่ยก็มากล่าวเปิดงานเทศกาลครับขอให้สายลมจงนำพาไปแบบนี้
みな任せたな。こバルバトス風の導く
หลังจากนั้นครับเราก็พาเลเซอร์เนี่ยไปหาเวนติครับเพื่อถามเกี่ยวกับไวน์
旅人にパンよ。この素晴らしいワインは。
Thousand Wind ตัวนี้นะครับผมเวนติก็บอกว่ามาถามถูกคนแล้วเพราะว่าเกี่ยวกับตัวของไวน์ขวดนี้เขามีบทกวีบทหนึ่งครับบทกวีเนี่ยก็เล่าประมาณว่าไวน์ชนิดนี้เนี่ยมันหมักโดยการแบบเฝ้ารอจนสายลมเริ่มพลิ้วไหวรสชาติของไวน์เนี่ยก็เป็นไวน์ชั้นดีแน่นหนาและมีอิสระในรสชาติเหมือนกับเมืองมอนสแตดแบบนี้ครับซึ่งพอเราฟังบทกวีของเวนตินะปรากฏว่าไม่เข้าใจครับเลเซอร์ก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจ
おや、なんとも懐かしい名前だね。樽に封印し、焦らず待つのだ。風が吹く、波が立つまで。美酒のボトルをまずとはどんな味か。モンドの自由の夢。何をはっ年は在りし日の夢。歌いを掲げる旋風とともに。
เวนติเนี่ยก็เหมือนจะมีคำใบ้อะไรในใจครับเขาก็เลยใบ้ๆบอกว่า
残念だけど、僕は狂言を取る厳しい先生。
งั้นก็ลองไปหมักไวน์ดูสิจะได้เข้าใจซึ่งเราก็บอกเอ้ยอะไรให้หมักไวน์เลยเหรอแต่เลเซอร์เนี่ยบอกว่าจะทำครับซึ่งเลเซอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เขาขอเอาบทความต่างๆบทกวีต่างๆไปบอกกับอาจารย์ลิซ่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกสองวันเนี่ยเรากลับมาเจอกันครับแล้วก็เป็นอันจบเนื้อเรื่องในตอนที่หนึ่งครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะเข้าสู่หน้ากิจกรรมแบบนี้นะซึ่งกิจกรรมในรอบนี้นะครับเขาก็จะแบ่งออกมาเป็นสี่หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันด้านบนเลยครับผมซึ่งในกิจกรรมแรกนะครับบันทึกป้องกันภัยพิบัติป่าจะเป็นกิจกรรมให้เราเนี่ยไปช่วยนายพรานในการกำจัดหมูป่านะครับช่วงนี้หมูป่ามันออกอาละวาดวิ่งชนต้นองุ่นแล้วมันเป็นอุปสรรคกับการจัดเทศกาลครับผมโดยตอนเริ่มต้นเราสามารถกดไปยัง quest แบบนี้ได้เลยครับผมแล้วเราก็เดินทางมาเจอกับนายพรานนะครับโดยพอเรามาคุยกับนายพรานนะครับปรากฏว่ามีนักวิจัยจากซูเมรุมาอีกแล้วครับผมบอกว่าขอให้เขาร่วมในการล่าหมูป่าในครั้งนี้ด้วยนะเขากำลังหาหัวข้อทำวิจัยอยู่ครับซึ่งเจ้านักวิจัยคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีทุนวิจัยอยู่นะให้เขาร่วมด้วยเถอะเราก็เลยเออก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเขาวิจัยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ทุนวิจัยจากเขาครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้ากิจกรรมครับในกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปขับไล่หมูป่าทุกคนเขาจะบังคับให้เราใช้การโจมตีปกติเท่านั้นครับซึ่งระหว่างเราล่านะครับก็จะมีตัวของเหมือนเป็น buff เกิดขึ้นแบบนี้เป็น item ให้เราไว้ล่าตัวของหมูป่าได้ดีขึ้นครับนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ดักจับแบบนี้นะครับเพื่อสามารถขับไล่หมูป่าทั้งหมดได้ครับ อ่าแล้วก็จะเข้าสู่การท้าทายแบบนี้ครับผมอ่ะตอนนี้เขาก็จะกำหนดอาณาเขตให้เรานะเราก็วิ่งหาแล้วก็ทำการตีหมูป่าแบบนี้ครับเขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมให้เราเนี่ยทำการขับไล่หมูป่าก็คือวิ่ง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 ไล่ตีตีน้องๆเนี่ยตัวเล็กๆนะครับเนี่ยไล่ตีไปให้หมดนะทุกคนโดย item ที่เราเก็บนะครับผมพอเราเก็บไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปวิ่งชนกับหมูป่าหมูป่าก็จะเลือดลดนะครับผม ระหว่างที่เราไล่ตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมเราก็จะมีตัวของเสาที่เป็นกับดักเนี่ยมันเกิดแสงขึ้นแล้วก็มีหมูป่าสีขาวเกิดขึ้นนะครับผมให้เราเนี่ยวิ่งมาแถวๆบริเวณเสาที่มีแสงนะแล้วมันก็จะเกิดเป็นตัวของ damage นะครับผมไปที่หมูป่าอย่างรุนแรงเลยครับอ่า นี่นี่ นี่นี่หมูป่าสีขาวมาอีกแล้ว เราก็วิ่งเข้าเสาเอาไว้ครับทุกคน ให้หมูป่าวิ่งชนเสาแบบนี้ แล้วหมูป่าก็จะเลือดลดครับ ที่เหลือเราก็วิ่งตีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะถูกคำนวณออกมาครับว่าหมูป่าทั้งหมดที่เราฆ่าไปเนี่ยได้ทั้งหมดกี่คะแนนครับ พอได้คะแนนมาเรียบร้อยแล้วเราก็กดออกจากการท้าทายได้เลยครับ ไปที่หน้ารายละเอียดกิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเป็นการสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมกับช่วงเวลาขับไล่หมูป่าในกิจกรรมแรกครับ ก็จะได้รับเพชรมาง่ายๆแบบนี้เลย เจ็ดสิบ Primogem ครับผม รูปน้องเลเซอร์น่ารักมากๆเลยทุกคน ในกิจกรรมที่หนึ่งตัวนี้นะ การจับหมูป่าเนี่ยตอนที่สองกับสามเนี่ยเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปิดนะครับผมในอีกสองวัน แล้วก็ในอีกห้าวันครับมาที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ มาที่แท็บที่สองกันต่อครับ กับการทดสอบของสายลมครับผม ก็จะเป็น quest เหมือนกันครับ กดคุยกับ quest ได้เลยครับผม เราก็จะมาเจอกับคุณเลนี่นะครับผม เราก็จะมาเรียนรู้ศิลปะของการประจนภัยของเมืองมอนสเตดกันสักหน่อยครับ ซึ่งในช่วงเทศกาลนี้เนี่ยจะมีสายลมพัดอนิโมกรานัมมาครับผม จะเสริมสร้างให้เราเก่งขึ้นนะครับมันจะเป็นยังไงเราก็มาออกเดินทางกันเลยครับ คุยกับ quest เสร็จปุ๊บก็สามารถกดเข้าท้าทายได้เลยทุกคน โดยการท้าทายเนี่ยจะเป็นรูปพวกอิเล็กโทรกรานัมหรืออะไรแบบนี้นะ เราก็สามารถวิ่งเข้าไปคุยได้เลย แต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอนิโมกรานัมนะครับ พอมาถึงบริเวณการท้าทายนะครับ ก็จะขึ้นคำอธิบายกิจกรรมมาแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนการท้าทายต่อสู้นะครับ มีการจับกำจัดศัตรู โดยเราจะได้รับ buff นะ โดยการเก็บตัวของอนิโมกานัมครับ เป็นตัวของลมมาบินอยู่รอบๆตัวอย่างนี้ ซึ่ง monster เนี่ยก็อยู่ไกลกันอีกนะครับ เราจะต้องเดินทางผ่านสายลมแบบนี้เพื่อไปตามค่ายเหมาะของไปตามค่ายของ monster ต่างๆครับ เราก็มาเริ่มกันที่ค่ายที่หนึ่งเลยทุกคน อ่า อย่างตอนเราเก็บอนิโมกรานัมเรียบร้อยแล้วนะครับ monster ก็จะถูกดูดมารวมกันตรงกลางแบบนี้นะครับ พอเรากำจัดศัตรูกลุ่มแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการบินกันไปต่อครับ เจอ monster กลุ่มที่สองแล้วทำการเก็บอนิโมกรานัมนะครับผมเพื่อทำให้เราเนี่ยตี monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการกำจัด monster กัน กำจัด monster เสร็จแล้วก็บินไปต่อเลยครับผม กิจกรรมง่ายๆเท่านี้เองทุกคนตีมอนบินตีมอนบินไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทำการกำจัดเหมือนเดิมครับผมกำจัด monster ต่อกลุ่มที่สามเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกลุ่มที่สี่แบบนี้เลยครับการเก็บตัวของ Sublime อนิโมกานัมนะครับผมแล้วเราทำการสลับตัวละครจะทำให้เกิดพายุหมุนเพื่อดึงดูด monster มาครับผม จุดที่สี่เรียบร้อยต่อที่กลุ่มที่ห้าเลยครับจุดที่ห้าเรียบร้อยก็จะถือว่าการท้าทายเสร็จสิ้นนะครับก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่าพอท้าทายทั้งห้าจุดเรียบร้อยแล้วครับกลับมาที่หน้ากิจกรรมเหมือนเดิมครับผมก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับกับภารกิจในวันแรกครับทั้งห้าจุดเราก็สามารถมากดรับของรางวัลในกิจกรรมได้เลยครับ ของรางวัลเนี่ยจะมีความสนุกของเทศกาลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ นอกจากนี้ก็ยังมี หกสิบ Primogem ครับในวันแรกเนาะ และก็จะเปิดในอีก สอง วัน ห้า วันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดนะสำหรับการผจญภัยในตัวของแท็บที่สองตัวนี้ ส่วนแท็บที่สามแล้วก็แท็บที่สี่นะครับผมจะยังไม่ปลดนะ ปลดในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับผม และเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้ความสนุกของเทศกาลมาเพื่อนๆมากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะมีตัวของความสนุกของเทศกาลตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเอาค่าความสนุกเนี่ยมาแลกเป็นตัวของหอกประจำกิจกรรมได้ โดยในวันแรกนะ เพื่อนๆสามารถกดรับหอกได้เลยครับ กับหอกขัดเกลาหนึ่งอย่างนี้ครับผม Missive Wind Spear ตัวนี้ใช้ได้กับหลายตัวละครเลยนะ ตัวละครไซโนที่กำลังเข้าตู้อยู่ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ ส่วนอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นการขัดเกลาตัวของหอกนี้ให้เป็นขัดเกลาห้านะ ง่ายๆแบบนี้เลยครับสำหรับของขวัญในเทศกาลครับสรุปกิจกรรมกันอีกหนึ่งนะครั้งนะครับสำหรับบทเพลงสั่นไหวในใบแก้วตัวนี้นะครับผมในวันที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถทำเรื่องราวของเทศกาลตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นสามตัวของ quest ด้วยกันเนาะก็จะเปิดในอีกสองวันห้าวันนะในวันแรกเนี่ยก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยไปตีหมูป่านะแล้วก็ทำภารกิจไล่ตีมอนเนาะส่วนสามกับที่สี่นะครับจะเกี่ยวข้องกับการตั้งร้านค้าการกุศลครับผมมีการจัดหน้าร้านมีการทำการกุศลต่างๆครับภาพรวมแล้วกิจกรรมนี้เพื่อนๆสามารถดองได้เลยสำหรับใครที่แบบค่อยมาทำทีเดียวเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากวันแรกของ สามจุดหนึ่ง นะครับทุก quest ต่างๆเนี่ยก็จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆค่อยมาไล่ทำทีเดียวก็ได้จะได้รับเพชรทั้งหมดเลยนะครับโดยตัวของ Primogem ที่เพื่อนๆจะได้จากกิจกรรมนี้นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แน่นอนนะครับผมแจกเพชรกันง่ายมากแล้วก็กิจกรรมทำง่ายมากแล้วก็รู้สึกใจฟูมากๆเลยครับกับการทำเนื้อเรื่องของเลเซอร์รู้สึกว่ารักเลเซอร์ขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็รอติดตามเนื้อเรื่องไม่ไหวครับว่าคุณพ่อคุณแม่ของเลเซอร์เนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันนะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด Subscriber จากทาง YouTube ครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกกิจกรรมของเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้เอาไว้กันด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็เลเซอร์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.